วันนี้มาดูการ กางเต็นท์แบบประหยัดกันบ้างนะครับ เคยเห็นผมกางเต็นท์ราคาแพงๆอย่าง เอ็ม เอส อาร์ แล้วก็หลัก สองหมื่น ก็มีครับ อย่างเต็นท์โคแมนนะครับ ไม่ได้แปลว่าผมมีเต็นท์ราคาแพงอย่างเดียวนะครับ เต็นท์ธรรมดาธรรมดาก็มี แต่วันนี้ครับ ดูจากภาพคงรู้นะครับว่า ผมได้เต็นท์มาจากที่ไหน ได้เลยครับ ในร้านขายของมือสอง โดยเฉพาะร้านญี่ปุ่นเนี่ยครับ แน่นอนครับว่าสภาพเนี่ยต้องอยู่ที่ความสามารถในการเลือกและก็ดวงด้วยครับ อาจจะเป็นของเก่าหรือของที่คนใช้ ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนะครับ หลายคนคงรู้ดีครับว่าร้านขายของมือสองญี่ปุ่นเนี่ย นำของมาจากไหนบ้าง แต่ผมไม่ได้มีกังวลเรื่องนั้นครับ มาเจอตรงนี้ครับ เต็นท์ One Touch หรือที่เรียกว่าเต็นท์สปริง บางคนก็เรียกเต็นท์ออโต้ไปเลย เต็นท์โยนพวกนี้นะครับ มีเต็นท์ให้เลือกเยอะมากครับ บอกเลยครับว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยสมบูรณ์ ไม่ค่อยลงตัวครับ แต่ผมได้ตัวสีเขียวนี่มาก็สิ่งแรกต้องทำก็คือล้างทำความสะอาด ผึ่งแดดครับให้ดีแล้วก็ ดูว่าจุดใดบ้างที่ชำรุดบกพร่องหรือมีรูนะครับ นี่ครับ นี่คือเต็นท์โยนเต็นท์สปริงที่ญี่ปุ่น อยากให้เห็นครับว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีความปราณีตหลายจุดที่แตกต่างจากบ้านเรามากเลย จุดที่สังเกตคือจุดแรกจุดนี้ครับ นี่คือสิ่งที่ไม่ดีครับ ก็คือ ตามบริเวณ ลวดโครงนะครับ หรือเรียกว่าโครงของเต็นท์เนี่ยจะมีรอยถลอกเยอะ แต่สิ่งที่ดีที่เห็นสิ่งแรกๆคือนี่ครับ ช่องสำหรับให้อากาศเข้าไปหายใจมีถึงสามช่องนะครับ ขนาดเป็นเต็นท์เต็นท์โยนนะฮะ เต็นท์สปริงง่ายๆธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับ บ้านเราตรงนี้ไม่ค่อยมีใครใส่ให้ครับ แต่ที่ญี่ปุ่นใส่มาให้ถึงสามอันครับ ทั้งด้านหน้าและก็ ด้านท้ายนะครับ มีใส่ให้ครบเลยครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก มีมุ้งให้เห็นด้วยนะครับ แต่ไม่เพียงพอครับ ถ้าบ้านเราร้อนแน่ๆครับ ถ้ามีมุ้งเพียงแค่นี้ ก็จะมีสองหรือสามด้านซ้ำไป จุดนี้ครับ จุดหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นครับในบ้านเราก็คือ เรียกว่า ผ้าใบที่จะกันน้ำซึมเข้าบริเวณซิปนะครับ เออ นี่แปลกดีครับ เพิ่งเห็นครั้งแรกในเต็นท์มือสอง ได้มานะครับ โอเคครับ นำมาให้ชมเพื่อเห็นว่าเวลาเราเลือกของมือสองนะครับ ควรจะดูอุปกรณ์ให้ครบ สภาพความเสียหายน้อยสุด ได้มาในราคาแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ อ่า จุดนี้ของดีครับ คือจุดที่เอาไว้ดึงเชือกเต็นท์นะครับ หรือเชือกหลังคาเพื่อให้เกิดความแข็งแรงไม่ โคลงเคลงเวลาลมแรงๆนะครับ นี่ก็เป็นของดีครับที่ให้มารอบตัวเต็นท์เลยครับ ยังไงบ้างครับ ผมนำให้ดูคร่าวๆ แล้วก็สมราคาครับ สองร้อย กว่าบาท ถือว่ากางได้ง่ายในหน้าหนาวเนี่ยเป็นของดีเลยครับ อีกทั้งตัวเชือกรัดเต็นท์ยังอยู่ครบเลย ผมมานำนำมาล้างทำความสะอาด แล้วก็เช็ครายละเอียดต่างๆที่ไร่นะครับ ที่สวนก็จะเห็นว่าบรรยากาศจะค่อนข้างที่จะเป็นบู๊บู๊หน่อย นี่คือเต็นท์ One Touch นะครับ เรียกชื่อย่อๆละกันสีเขียวที่ได้มาครับ ในหน้าหนาวเท่านั้นครับที่เหมาะหน้าร้อนคงไม่เหมาะนะครับนำให้ดูครับว่าของถูกและดีก็ยังพอมีบ้างครับเพียงแต่ว่าต้องหาที่อุปกรณ์ครบนะครับผม ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ subscribe ครับ
เข้าใกล้ธรรมชาติ แม้จะเป็นป่าเขาลำเนาไพรหรือว่าในสถานที่ ภูเขาที่ห่างไกลเราก็ไปนะครับ แม้แต่การฝึกปฏิบัติธรรมในวัดในวา จนถึงวันนี้ OHOoutdoor เรามีไร่มีสวนไว้กางเต็นท์ส่วนตัวแล้วครับ